สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการฉีดยาวัวกันนะครับ ไปรับชมเลยครับ
ครับอุปกรณ์ที่ต้องมีในการฉีดยาวัวนะครับ 1สำลีชุบแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็เข็มเบอร์ 18 ความยาว 1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ไซลิงขนาด 20 ซีซีนะครับ แล้วก็ตัวยาที่เราจะฉีด
ควรอ่านฉลากก่อนใช้ยาทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัววัวครับ ทีนี้เราก็มาจับวัวกันนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาเชือกคล้องคอวัวให้ได้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ทำเชือกเป็นบ่วงนะครับ รัดที่ปากวัว เพื่อที่เวลาดึงเชือกจะได้ไม่รัดคอวัวนะครับ จะไปรัดที่ปากวัวแทนครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงวัวเข้าซองเลยครับ เพื่อที่จะทำการฉีดยา ถ้ามีคนช่วยไล่หลังให้วัวจะเข้าง่ายกว่านี้ครับ ถ้าไม่มีคนไล่หลังก็ต้องดึงเอาเองครับ พันเชือกไว้กับเสาเพื่อล็อกไม่ให้วัวดึงกลับไปนะครับ ทีนี้ก็ทำการบีบซองเพื่อบังคับให้วัวอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ไม่ต้องบีบแน่นมากนะครับ บีบให้ขยับไม่ได้พอครับ จากนั้นเราก็ผูกเชือกล็อกซองไว้ให้แน่นนะครับ
ครับบริเวณที่จะฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนะครับ เป็นช่องว่างสามเหลี่ยมที่ต้นคอของวัวนะครับ แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนครับ เพื่อความสะอาด ครับหลังจากที่เราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะครับเราก็จะมาปักเข็มก่อนนะครับ เราต้องเคาะก่อนนะ 2-3 ทีครับ ให้วัวมันนิ่ง เราเล็งครับ เล็งให้เข้ากลางพอมันนิ่งแล้วก็ปักลงไปเลยครับ แล้วก็ ใส่เข็มครับแล้วก็เดินยาช้าๆ แล้วก็ถอด แล้วก็นวดสักนิดครับ ครับต่อไปจะเป็นการฉีดแบบเข้าสะโพกนะครับ ก็เช็ดแอลกอฮอล์เหมือนเดิมครับ การฉีดเข้าสะโพกนะครับเราจะเล็ง จากกระดูกจุดนี้มาจุดนี้ แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้ เราจะฉีดบริเวณที่เป็นกากบาทตรงกลางนี้ครับ แล้วก็มาร์กไว้แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์หลังจากเช็ดแอลกอฮอล์แล้วครับแล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับ ตีจนกว่าวัวจะนิ่ง พอนิ่งแล้วเราก็ปักลงไปเลยครับ แล้วก็ค่อยๆเดินยาแต่ฉีดที่ สะโพกนี้ต้องจับหางด้วยนะครับ บางทีหางมันอาจจะตีเข็มได้ แต่ถ้าตัวไหนไม่ตีก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องจับ ยาตัวนี้ข้นครับ ฉีดยาก การฉีดยาวัวเราต้องผูกวัวไว้แน่นนะครับไม่งั้นคุณอาจจะเจ็บตัวได้นะครับผม นวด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 